อู้ อู้ อึ๊บ นี่พี่น้อง เห็ดระโงกเหลืองครับ ดอกบ่ใหญ่ดอกแต่ว่า สวยงามครับกำลังงาม อื้อหือเป็นเห็ดไข่ครับ ดอกงามๆเลย สามครับพี่น้อง สวยงามครับ อู้ ดอกนี่พี่น้องผม เอาจานพานเลย อู้ นี่ครับ ระโงกขาวครับพี่น้องผม จูมบักอย่างสวยเลยพี่น้อง อู้นี่พี่น้องเอ้ย สวยงามสวยงาม สามดอกครับผม โอ้พี่น้องผมเลี้ยวเห็นแต่ไกลๆครับ ปาด ระโงกเหลืองครับผม โอ้ยสวยงามขนาดพี่น้อง เฮ้ โอ้ยสาม สามนี่คือเก่าครับ สวยงามครับผม อุ้ย นี่พี่น้องอยู่ข้างกัน โอ้ย สองดอกครับผม โอ้ เดี๋ยวเลยพี่น้อง สองดอกครับ อันน้อยๆซ้ำนี่ก็มีพี่น้องเอ้ย โอ้ยเห็ดระโงกหน่อยแต่วันนี้แม่อยู่ สวยงามอยู่ครับ ดอกนี้สวยงามเลย ตัวอันนี้โอ้ โอ้ไปทางเพิ่นเนาะพี่น้องผมเอาเอาไว้นี่แหละ นี่ครับพี่น้อง หุ่นคะแนนครับ อีกสามสี่ดอกครับผม นี่ อู้
อ่าเออเพิ่นตอง
ฮะ เอาเฮ็ดเพิ่งตอง
เออ
บ่แม่นดอก
แม่น มันเข้า เพิ่นตองกับเพิ่นไทย
นี่ครับผมโอ้ อ๋อพี่น้องผมมีหอดไข่มัน มันเป็นไข่เห็ดระโงกขาวระโงกเหลืองวะ วิ่งอุ้ยเหลืองอุ้ยหุยพี่น้องผม แม่นแท้ละแน่นอน เห็ดระโงกเหลืองครับ นี่ เหลืองอุ้ยหุยเลย แก้วครับผม ปาดปาดปาดพี่น้องผม อุ้ยแหงหมูอยู่
จักพวก
อุ้ยโผดโพโผดโพพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาขอจัดการครับผม เอ้ยพุ่นนะ อ้าวเขาล็อกเขาล็อก เต็มกำครับผม เต็มกำเลยโอ้ หน่วยบักใหญ่ๆ ครับ ไอ้ยานั่น
ตรงนี้
พี่น้องผมโอ้ยดอกใหญ่กับเทวดอก เออ ปอด ระโงกเหลืองครับ พูดอะ สวยงามขนาดครับ เอาพี่น้องผม เอาแม่มันไปแล้วบัดนี้เอาลูกมันแน่นะครับพี่น้องผม น้อยๆ <laughs> เจ้านี่ก็ที่บ้านแล้วพี่น้องเอ้ย
ขาดสารอาหาร
โอ้ยสงสัยมันแห้งมันแรงมาดนครับ เอาเฮ็ดยังนี่ โอ้ยเห็ดเบื่อ โอ้ มนุษย์เห็ดไข่ครับ ของแท้ครับผม โอ้ดอกปักใหญ่เลย เอาพี่น้องดอกนี้คือว่าเหลืองไปได้วะมันตากแดดมั้งฮะ อยู่กลางเดือนเลยครับผม ดอกนี้
เป็นดอกหนึ่ง
โอ้ยสวยงามคือกันครับ นี่อีกดอกหนึ่งครับผมอยู่กลางเดือนเลย น้อยๆ
แต่มันนี่ค่ะมันเนี่ย
นี่ครับผม
ค่ะลุกมา
เอาครับพี่น้องผม สำหรับ มื้อนี้นะครับหาอยู่หากินหาเก็บเห็ดครับพี่น้อง อุ้ย <laughs> ยังพออีกด้วย อุตส่าห์ว่าสิจบคลิปพี่น้อง ตั้งตั้งใจไว้ว่า สิจบคลิปแล้วว่าหัน พี่น้องผมเบิ่งสังเกตได้นะครับพี่น้อง อู้ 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 เอาพี่น้องเก็บครับผม
หมดกับ
โอ้ย
ค่าเก็บแต่เห็ดมาบ่ไปจ้ะ
ว่าสิปิดคลิปพี่น้องว่าหัน ว่าสิปิดคลิปแล้ว ถึง บ่ได้ตั้งใจว่าสิมาเก็บเห็ดนะแม่พี่น้องผม ก็เลย บ่ว่าสิถ่ายคลิปนะนะพี่น้องผมเอาพี่น้อง คน
อันแน่
สุดยอดสุดยอด
หน้าบ่เป็น
เอาพี่น้องผมบ้านนี้คือสิได้ล่ำได้ล่าพี่น้องอีหลีนั่นแหละเอานี่ครับพี่น้องผลการผลงาน ผลการผลงานมื้อนี้ อุ้ยสุดยอดครับพี่น้องสุดยอดสุดยอด ลักนี้จากอันกินสวยแล้วมาเลยพี่น้องผม อู้ได้หลายดิพูดนะ เก็บเลื่อยเครื่องตาพุ่นนี่พี่น้องผม เอาของเจ้าเวงได อันนี้เพิ่นเอาแต่เฮ็ดเผิงครับพี่น้อง เจ้าของเอาแต่เฮ็ดละงก เอาพี่น้องจังพบจังพ้อกันไหมครับพี่น้องผมสำหรับคลิปนี้บ่มีหยังหลาย บ่ได้เปิดฮอดคลิปบ่ได้สวัสดีพี่น้องหัวม่วนเลย เอาจังพบจังพ้อกันไหมครับพี่น้องผม อายุมั่นขวัญยืนครับพี่น้องสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยโชคดีโชคมัน อย่าเจ็บอย่าจนกันสู่คู่สู่คนครับพี่น้องสวัสดีครับพี่น้องผม แก้วครับแก้วแก้ว โอ้ย ครับผมผลการผลงานมื้อนี้รอบลักนี้จากลกกาไปเก็บเห็ด เห็ดระโงกสวยงาม อยู่ตาก็ยังครับเป็นเห็ดผึ่ง ล้วนๆมัน แน่นอนมาทานครับผม